สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง KNOTTHAILAND อีกแล้วนะครับ วันนี้ หลายๆคนก็ inbox มาถามนะครับว่า เราจะใช้ เครื่องแบบนี้นะครับ ให้โดยที่ไม่ต้องปลดหรือไม่ต้องจ่ายได้ไหมนะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมแนะนำเป็นทริคเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ อยากที่จะ ใช้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ทำการล้างเครื่องครับ โดยการเข้า Recovery Mode ปิดเครื่องให้สนิท กดเพิ่มเสียงแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ก็จะได้หน้านี้ จากนั้นเลื่อนไปที่ Wipe Data Factory Reset ครับ กด Power เพื่อตกลงนะครับ แล้วก็กดเลื่อนลงเพื่อเลื่อนไปยังเมนูที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่เมนู Reboot นะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องนั้นล้างค่าแล้วก็เซตตัวเองกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราล้างเครื่องเนี่ยก็ใช้เวลาสักประมาณ 1-5 นาทีนะครับ ในการที่ตัวเครื่องเนี่ยจะ set up ขึ้นมาใหม่ครับ สำหรับมือถือที่ใช้สาธิตในวันนี้จะเป็น A10 U7 นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือคล้ายๆกับการปลดล็อก FRP นั่นเอง นั่นก็คือมี SIM PIN หรือ มี บลูทูธด้วยนะครับ บางคนอาจจะใช้แค่ SIM PIN อย่างเดียวนะครับ คือการตั้งรหัสล็อกซิมนั่นเอง อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือต่อ Wi-Fi ครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย ถ้าไม่มี Wi-Fi ก็ อันนี้จะลำบากหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้เทคนิคในการปลดล็อก FRP ในการที่สร้างบั๊กเพื่อเข้าไปติดตั้งแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับสำหรับเทคนิคการ เข้าบั๊กนั้นมีหลายแบบนะครับ ให้ลองดูใน Channel ไล่ๆดูเอาแล้วเอามาประยุกต์นะครับสำหรับอันนี้เป็นแบบ U7 ก็จะทำคล้ายๆกับ FRP U7 นั่นเองนะครับ โดยการใส่ซิมเข้าไปนะครับ กดสไลด์ กดที่ลูกกุญแจ กดที่ ด้านบน 2 อันค้างไว้นะครับ แว่นขยายกับตั้งค่า หลังจากนั้นเราก็ กดบลูทูธนะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ใช้คำสั่ง OK Google นั่นเอง หลังจากที่เราควบคุมอุปกรณ์ได้นะครับ ถ้าใครมีบลูทูธก็จะง่ายแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เปิดเครื่องใหม่ เราจำเป็นจะต้องใช้บลูทูธในการเรียกเมนู ขึ้นมานะครับ ก็ใช้คำสั่งคำว่าเปิด YouTube เลยก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้า YouTube มาหลังจากนั้น อันนี้ทำครั้งแรกนะครับ จะต้องทำแบบนี้ให้เราไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่เกี่ยวกับเลือกนโยบายส่วนตัวนะครับ จะได้หน้า Google Chrome มา หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือ โปรแกรมที่อยู่ใน frp.knotthailand.com นั่นเองนะครับ แอปแรกที่เราควรจะติดตั้งก็คือ Apex Launcher ครับ เป็นแอป System UI อย่างหนึ่งที่สามารถเข้าหน้าหลักได้เลยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย อนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นหลังจากที่เราติดตั้งแล้วให้กดเปิดทันทีนะครับ เมื่อเราเข้าหน้านี้ได้แล้วนะครับ เราก็ไปที่ Google Chrome อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราไป ค้นหาแอปพลิเคชันนะครับ เว็บที่ผมใช้ก็จะเป็น APK Pearl นะครับ ค้นหา Easy Home หรือ Assist Touch ก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมก็จะใช้ Assistive Touch มาช่วยนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งคล้ายๆกับ System UI ตัวที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิดมาเพื่อทำการตั้งค่าแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องให้สิทธิ์ในการอนุญาตในการ เขียนทับระบบนะครับ เราก็อนุญาตให้แอป Assistive Touch ทำงานได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้เทคนิคหนึ่งคือเทคนิคที่เรียกว่าการใช้เมนู Favorite นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าหน้าจอนี้ผมใช้ Assistive Touch ซ้อนกัน 2 อันนะครับ อันนี้ไม่ต้องงงนะครับ ให้เราใช้อันหลักนะครับที่มีรูปดาวนะครับ โดยที่เราจะใช้เมนูรูปดาวหรือที่ชื่นชอบนะครับ กดบวกแล้วก็เลือกแอปที่เราต้องการที่จะใช้บ่อยที่สุดมาไว้ในเมนูชื่นชอบนะครับ เพื่อ เวลาที่ มันเด้งกลับไปหน้าล็อกเนี่ยให้มันกลับไปหน้าเดิมได้นะครับ หรือว่าเปิดแอปพลิเคชันได้เลย หลักๆก็จะมี Apex Launcher ตั้งค่า แล้วก็ปุ่มโทรออก YouTube Facebook Messenger Gallery นะครับ ที่ผมจะเอามาตั้งเป็นเมนูหลักนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะเข้าไปใช้งาน ในขั้นตอนนี้ผมทำการถอนการติดตั้ง Easy Touch นะครับ ซึ่ง Easy Touch ทำงานไม่ค่อยสะดวกนะครับ ให้เราใช้ Assistive Touch แทนนะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมก็ทดลองเปิดแอปพลิเคชันผ่าน Assistive Touch ว่าปกติหรือไม่นะครับ สามารถโทรออกได้หรือเปล่า กดเมนูครบไหม เมื่อเราทดสอบจนพอใจแล้วนะครับ เราก็จะมาลองรีสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ว่าถ้าเราปิดเปิดเครื่องใหม่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น จะสังเกตว่าเมื่อเราปิดเปิดเครื่อง ขึ้นมาแล้วเนี่ย เครื่องก็ไม่ทำงานนะครับ ให้เราใช้บลูทูธที่เราเชื่อมต่อเอาไว้ครับ ทำการ กดแล้วก็เรียกหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เป็น Google โอเค Google นะครับ เรียกอะไรขึ้นมาก็ได้ หรือว่าจะเรียก แอปขึ้นมาก็ได้นะครับ กดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีเมนู Assistive Touch ขึ้นมาอัตโนมัติเลย เมื่อเราได้ Assistive Touch เราก็ไปที่ที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็เลือก Apex Launcher หรือว่าเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะเปิดได้ทันทีนะครับ เพียงเท่านี้เครื่องเราก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรออกด้วยซิมอื่นดูนะครับ ที่ตัวเครื่องรองรับการใช้งานว่าจะสามารถโทรได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นนั้นว่าสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในหน้าหลักหน้านี้ ก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต แล้วก็เล่นเฟซดู YouTube แก้ขัดไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ ยัง ไม่มีทุนทรัพย์ในการปลดหรือว่ายังไม่มีเงินในการไปจ่ายค่าค้างชำระ ต่ออายุที่ศูนย์บริการนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตัวบลูทูธจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เมื่อเราสั่ง OK Google เนี่ย ทุกครั้งนะครับก็จะมีเมนู Assistive Touch ขึ้นมาให้เราช่วยเหลือทันทีนะครับ ก็เป็นอันว่า ตัวเมนู Assistive Touch นั้นใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าต้องคอยสังเกตนะครับ เขาจะเป็นตัวจางๆอยู่ที่มุมจอ สำหรับใครที่สนใจจะปลดล็อกถาวรนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook ที่ทิ้งเอาไว้ให้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.